คุณกมลวรรณ เลาหสุนทรา ด้วยแรงศรัทธา ร่วมพิธีบวงสรวงใหญ่ปู่อือลือนาคราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นนักธุรกิจไฟแรงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง กับร้าน Luca Cini A Wine Story เป็นไวน์บาร์ สไตล์ร้านอาหารอิตาเลียน อยู่ที่โซนโบ๊ทอเวนิวจังหวัดภูเก็ต ที่ล่าสุดด้วยแรงศรัทธาได้เดินทางไกล เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับพิธีบวงสรวงใหญ่ ปู่อือลือนาคราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเททองหล่อรูปเหมือนปู่อือลือนาคราช ซึ่งได้บอกเล่าเรื่องราวความศรัทธากับพี่ๆสื่อมวลชน
ในส่วนหนึ่งในการสร้างในส่วนของศาสนสถานใน
นะคะนางสาวกมลวรรณเลาหสุนทราธรรมค่ะ อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ
วัดสว่างวารีแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธา
แน่นอนว่าวันนี้ได้มาร่วมพิธีที่ปู่อือลือเป็นไงบ้างคะ
ก็
ของ
นัชเชอ
พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ
ดีใจค่ะปกติเราก็มีความศรัทธาของ
นัชเชอพัฒพรทิพัฒกูล
องค์พญานาคอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อสองเดือนที่แล้วมีโอกาสเดินทางมาร่วมมามาไหว้มาทำบุญกับคณะค่ะ
และครอบครัว
แล้วเราก็ได้บอกพ่อปู่ไว้ว่า
ขอขอน้ำเย็นๆสัก
ถ้ามีโอกาสอยากให้เราได้กลับมาอีกรอบนึงเนี้ยค่ะ
แก้วสักขวดนะครับตรงนี้ครับ
แล้วพอเรากลับไปที่ภูเก็ตมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ก็เลยวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาร่วม
ขอ
โบเชื่อว่าถ้าเรามีความศรัทธาที่แรงกล้าแล้วนะคะ
อนุโมทนาบุญกับคุณนัชเชอพัฒพรพิพัฒกูล
แล้วเราเปิดใจอ่ะ เราคิดว่าท่านให้เรามากกว่าที่เราที่เราวาง
และครอบครัว ร่วมทำบุญเททองหล่อ
ส่วนตัวเคยเจอ
ไว้อะค่ะ
โลกเหมือนเจ้าปู่อือลือนาคราช
ปาฏิหาริย์อะไรยังไงกับตัวเองบ้างคะ
ปาฏิหาริย์ก็
จำนวนเงิน หนึ่งพัน
ม
บาทีอนุโมทนาสาธุครับ
มีได้รับ ได้รับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคกันนะคะ ก็ก้อนก็ก้อนใหญ่อยู่หลังจากที่กลับกลับไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ร้านก็มีลูกค้าแบบเพิ่มมากขึ้น หลั่งไหลเข้ามาแบบจากทั่วทุกสารทิศก็
ค่ะ
ปลื้มใจค่ะ
ใครยกถึงร้านหน่อยค่ะร้านที่ภูเก็ตชื่อร้านอะไรนะคะ
วันนี้วันเดียว ที่
ชื่อร้าน Luca Cini A Wine Story ค่ะ อยู่ที่ลากูน่าภูเก็ตค่ะ
เลิกงามยามดี
เป็นอย่างไรบ้างคะเป็นร้านเกี่ยว
เป็น
วันที่
กับอะไรเอ่ย
ค่ะเป็นร้านอาหารเกี่ยวกับอาหารอิตาเลียนค่ะ
พุทธศาสนิกชน ที่เลื่อมใส
product ทุกอย่างของร้านนะคะ จะนำเข้ามาจากอิตาลีทั้งหมด
ในพระพุทธศาสนา
ไม่ว่าจะเป็นไวน์ของเรานี่จะทำเป็นพวก
พุทธศาสนิกชน ที่เชื่อมั่นในคุณงามความดี
ประมาณแบบไวน์บาร์ค่ะ แล้วก็อาหารทุกจาน product ทุกอย่างจะนำเข้ามาจากอิตาลีหมดเลย
ที่เชื่อมั่นใน กฎแห่งกรรม
ไม่ว่าจะเป็นชีส
ได้มารวมตัวกัน
cold cut แล้วก็เมนูแนะนำของร้านนะคะ
เพื่อสร้างบุญกุศล
เป็น signature ก็คือ
สร้างบารมี
tagliatelle ซีฟู้ด
คนไหนสร้าง
ถ้าลูกค้ามาเนี่ยจะต้องสั่งจานนี้ค่ะพร้อมกับไวน์ไวน์ของไวน์ที่ร้านเราก็เป็นไวน์ตัวเด็ดจากอิตาลีเลยค่ะ
คนนั้นได้ ท่านไม่ได้สร้าง ท่านร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ ท่านก็ได้
แน่นอน
ขอให้พวกเราน้อมจิตใจ
เราพยายามตกแต่งให้มันมีความเป็น
น้อมศรัทธากับเงินที่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกบาททุกสตางค์
อิตาเลียนแท้ๆ แต่ว่าก็ยังคง ความ
เราก็ได้บุญ
ความเรียบง่ายเอาไว้อะค่ะ
นะครับ
แล้วเราไม่ได้ใหญ่เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าก็คือเป็น cozy cozy ค่ะ
แน่นอนว่าสถานการณ์โควิดปกติส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นต่างชาติทีนี้เราปรับอย่างไรบ้างคะเพื่อต้อนรับลูกค้ากลุ่มคนไทยด้วยใช่ไหมคะ
ในช่วงโควิด ของร้านเราเราไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีผลกระทบมากอะนะคะ เพราะว่าของเราอะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว ก็คือเป็น expat ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น
คณะกรรมการครับผมขอกระดาษเอ
แต่ว่าตั้งแต่มีโควิดเข้ามาของเราก็
สี่หรือสมุดหนึ่งเล่มมาวางไว้ที่กองอำนวยการ
หลังจากที่สถานการณ์ดีขึ้นระยะหนึ่งเราก็มีลูกค้าคนไทยเข้ามาเป็นลูกค้าประจำก็จำนวนมาก
นะตรงนี้นะครับ พร้อมด้วยปากกานะครับ
ทางร้านเราก็ พยายามที่จะเอ่อ
ครับ
เรียกว่าเอ่อ
ขออนุโมทนาครับ
คัดสรรวัตถุดิบให้มีคุณภาพแล้วก็มีประประสิทธิภาพค่ะตลอด
ในส่วนของมาตรการล่ะคะของทางร้านเองได้มีมาตรการยังไงในการที่ว่าจะให้ลูกค้าเข้าไปใช้บริการเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
เราพยายาม
ขอ
ทำตามรัฐบาลอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
อนุโมทนาบุญกับครอบครัว
ก็คือพนักงานจะต้องสวมหน้ากากแล้วก็
ชัยสิริธรรมโชติ และครอบครัว
สเปรย์ล้างมือตลอดทุกชั่วโมง
อาปนกิ
แล้วก็ เราจะมีแอลกอฮอล์ standby
กานนท์ร่วมบุญ
ทุก ทุกโต๊ะนะคะ
ในวันนี้จำนวนเงิน
แล้วก็จะต้องมีการตรวจเช็คอุณหภูมิทุกครั้งแล้วก็มีการสแกนไทยชนะตลอดัค่ะ
สี่พันบาทสาธุคร บ
พนักงานของที่ร้านเองก็คือได้รับวัคซีนครบทุกคนแล้วไหมคะ
ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ
แน่นอนอยากให้ฝากร้านหรือว่าถ้าใครได้ดูรายการอยู่แล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวภูเก็ต
ขออนุโมทนาบุญกับคุณณัฐนันทรัตน์
สามารถไปดูรายละเอียดที่ไหนหรือว่าช่องทางออนไลน์ดูได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ
อมรสัง
สามารถติดตามเราได้นะคะจาก
คุณย มาริศ
Facebook Page นะคะ แล้วก็
ภัทร
Instagram ของ Luca Cini A Wine Story หรือไม่ก็เข้าไป search ดู
พุ ทธาภรณ์ และหมู่คณะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ลูค่าชินี่อะไวน์สตอรี่ค่ะหรือว่าจะโทรสอบถามเข้ามาก็ได้ค่ะ
ร่วมทำบุญเททองหล่อรูปเหมือนเจ้าปู่อือลือนาค